เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ได้เดินทางถวายเทียนพรรษาในเขตวัดดูแลของตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง เดี๋ยวนี้มาถึงวัดที่สองแล้ว ชื่อวัดราชกิจศิลาเล็ก มีพระครูวิราชศาสนสุนทร พระครูชันเอกเป็นเจ้าอาวาสวัดราชกิจศิลาเล็ก ขอให้ญาติโยมทั้งหลายติดตามการถวายเทียนพรรษาถวายน้ำดื่ม คณะสงฆ์อยู่จำพรรษาวัดราชกิจศิลาเล็กตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเด้ออนุโมทนาบุญน้ำกันละจ้า
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคี วันนี้ได้นำเทียนพรรษา ถวายแต่อารามวัดราชกิจศิลาเหล็กมีพระครูวิราชศาสนสุนทรเป็นเจ้าอาวาสวัดราชกิจศิลาเหล็กซึ่งอยู่ในเขตพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ดูแล แล้วก็ถวายน้ำดื่มในวันนี้ จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับพระสงฆ์คณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมถวายเทียนพรรษาน้ำดื่มในวันนี้แด่อารามดังกล่าวแล้วอนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้เออดีดี
ผมว่าระวังลื่นน้ำเนอะ ระวังน้ำลื่นเอาเลย
เทียนดิเทียนเทียนอันนี้นะ
โอเคโอเค แต่ก่อนเป็น ตำบลโอเคแต่ กิ่งอำเภอ กิ่งอำเภอ เป็นอำเภอ
โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามยังภะคะวะตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกกาเลนิยตาระหังอโรปิเต ยปิปุชยามา สาธุโนคันเตภะคะวะสุกิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปนาการโกเตปฏิคานาโต อามาตังทีกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายะอิติมายาอุปริมายาติสายะกัปปนะกิริสเมปปะเตมหากัสสเปนะทาปิตังพุทธปุรังคตาตุงศิรสานามาเมสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธปุรังคเจติยังอหังวันทา มิสัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมเทวบุตรเทวดา ที่ดูแลรักษา วัดวาพระศาสนา วัดราชเกศศิลาเล เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโพนสเม บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่ดูแลรักษา วัดราชเกศศิลาเล แห่งนี้ พญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระครูสุตา เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี วัดพระธาตุพนมได้นำเทียนพรรษา น้ำดื่มเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาณอารามแห่งนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันคอยเคลื่อนเพราะเดือนคอยคลายเพราะปีคอยหายหายละกลับไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะปาราชิยังวิหารติอิสิปัตตะเนมิปัตตะเยตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาภ
ปเจเตนะตาเสวิตาปโยจยังกเมสุกามสุขันเลกานโยโกหิโนกัมโมโตจเนโกอนาริโยอนาตสันนิโตโยจยังอัตตกิลมัฏฐานโยโกตุโกอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมมัติมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายะสุโปตยานิพพานายะสวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายะสุโปตยานิพพานายะสวัตติอายเมวะอริโยตกิโกมะโกสิยติตังสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชีวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอายโกสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายะสโปตยานิพพานายะสวัตติตังโกปนะภิกขเวทุกขอริยสัจจังชาติปิทุกขจราปิทุกขมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทปนาสุปายาสปิทุกขอปิเยหิสัพพโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยปิชังกราปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาทานาคันธาทุกขาอิทังโกปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยริยสัจจังยายังตนะโปโรปฏิกานาทิราคสกตาตตระตตระพิรติเนสยติตังกวัตนะปวัตนะวิปวัตนะอิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเอวตนะเสสวิราคนิโรโธจักโกปฏิเนสโกโหติอนารโยอิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรธกามิเนปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริโยตกิโกมะโกสิยติตังสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชีโวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอิทังโกอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนุสุเตสุตัมเมสุจักขุมุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวจาอุตปฏิอโลโกอุตปฏิตังโกริตังทุกขังอริยสัจจังปริยยติเมปริยตติเมปหะตปฏิเมปะเหนติเมสัจจิกตปฏิเมสัจจิกตติเมปะเวตปฏิเมปะวิตติเมภิกขเวปุเป อนุสุเตสุตัมเมสุจักขุอุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวจาอุตปฏิอโลโกอุตปฏิ ยาวะเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังภวตัสสะคารังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุตังโหสิเทวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพระเกสสัพพะเปปจายสเทวปจยาอนุตตรังสัมมาสัมปติวิสัมพุทโธปัญญัญญาติยโตยะภเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวติปริวัตังภวตัสสะคารังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังโหสิอัตตาภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพระเกสสัพพะเปปจายสเทวปจยาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิวิสัมพุทโธปัญญัญญาติญาณัญจะปณิทัสสนังอุตปฏิอกุปเมวิโมติอายมติมาจตินติธานิปุณภวติอิทังโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภะคะวะโตปาสิตังอภินันตุอิมาสมิงจาปนาวายังกรสนิวัญญาปัญญาสมันโตโกนัญญาสมิราชาวิกัมมรตปัจจกุอุตปฏิยากิจิสุติยาภวังสัพพะมิโรตธรรมติปวติเตจะภะคะวะตาธัมมจักเกภวะเทวะสัตตมนุสาวิสุเอตภะคะวะตาปะระยังอิสิปะตะเนปตายุตรังธัมมจักกังปวติตังอปติวติยังสัมมเนนะวะพระมเนนะวะเทเวนะวะมเนนะวะ ทางพุทธวะเกนะจิวะโลกสเมนติ ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหรติกาเทวาสัตมโนสาเวสุจาตุมหรติกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมโนสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารติเทวาสัตมโนสาเวสุนิมารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสติเทวาสัตมโนสาเวสุปรณิมิตวสตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกติกาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมกติกานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริจจาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปริจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตมโนสาเวสุพระมปรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัตมโนสาเวสุมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาภัสราเทวาสัตมโนสาเวสุอภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุอปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกิณกาเทวาสัตมโนสาเวสุสุภกิณกานังเทวานังสัทธังสุตวาสัญญีสัตตาเทวาสัตมโนสาเวสุปสัญญีสัตตานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหปราเทวาสัตมโนสาเวสุเวหปรานังเทวานังสัทธังสุตวาวิหารเทวาสัตมโนสาเวสุอภิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสาเทวาสัตมโนสาเวสุสุตสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตสีเทวาสัตมโนสาเวสุสุตสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอคริตกาเทวาสัตมโนสาเวสุเอตมภควตาปรติยังอิสิปตะเนกตาเยนุตรังธรรมจักกังปวัตินังอปติวัติยังสัมมเนนวาพรหมเนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนะจิวาโลกัสสเมนติ อิติหาเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะเยวะพระมโลกาสะโคอาภุกาเช อายัญจะทัสสหาสีโลกธาตุสังกัมเมสัมปกัมเมสัมปเวติอปมาโนจะโคลาโรโอภาโสโรเกปังโรโหสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโภภะคะวังอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภโกนัญโยอัญญาสิวัตโภโกนัญโยติ อิติหิตังอายสมโตโกนัญญาสะอัญญาโกนัญโยตเววนามังอโหสิ ติ
จะพยายามให้ได้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมทุกปีนะครับ อะไรนะจะพยายามให้ได้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมทุกปี เป็นช่วงเช้าทุ่ม
สาธุ
เน้นได้
จ้า
เงียบมา
โอ้โห เอามนต์เลยครับมนต์เลยครับ
พระครูตรงนั้นจะได้กล่าว
มีใครไกลจากบุเชษไหม ไกลกว่าบุเชษ บุเชษนี่สามร้อย
บัวเชษมีสองรูป
สามร้อยเจ็ดสิบกว่าโล
อันนี้บัวเชษมีสองรูปมุกดาหารด้วยโคราชด้วย
โอ้ โอ้ได้ลูกหลานอยู่ทั่วประเทศ โอ้สาธุสาธุไม่มีอื่นใดที่จะ สร้างนอง สร้างนอง พระพุทธศาสนาโอ้ ยอด เอาให้ได้เป็นพันเก้าประโยคเด้อลูกเด้อโอ้ ดู หลวงพี่คนก็ได้ทำเอาไว้ให้ดูแล้ว สาธุ เออหลายหลายหลายรูป
ก็
ดีใจดีใจลูกหลาน มามามาอดทนจริงๆเอาเลยลูก เอาเอาหมดนี่ทำไม่หมดมีถุงใส่ เออไม่พอไปเอาที่ร้านอีก
ใจครับพร้อมเพรียงกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ น่ารักน่ารักโอ้ย เอาห่อเลยเอาห่อเป็นห่อ จ้า ห่อเลยเด้อ ครับห่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสเมตโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุท่านเจริญเด้อเป็นครอบครัวคนไทยในบวรพระพุทธศาสนายืนนานยืนนานเยอะ โอ้